มาต้อนรับคุณหนูดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้เรามาคุยเรื่องของการสร้างระบบชีวิตให้พิชิตเป้าหมายหรือว่า System versus Goals นั่นเองนะคะ แน่นอนว่าเป้าหมายในชีวิตของคนเราจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุเนาะคุณหนูดีเนาะ คือบางทีถ้าเราเด็กมากๆเราก็จะมีแบบฝันที่แบบ อือหืออาจจะ ในเรื่องของการงานหรือว่าครอบครัวนิดหน่อยแต่เราคงไม่ได้วางแผนจนไปไปถึงแบบกระสงเกษียณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้พออายุเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของระบบการจัดการความคิดแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตอย่างไรที่มันจะทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ หนูดีได้ เราเนี่ยอยากจะแชร์คลิปหนึ่งนะคะ ให้คุณผู้ฟังลองเข้าไปดูน่ารักดีมากๆเลย ก็จะเป็นคลิปของยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาพูดถึงวิถีชีวิตของเขาที่เขาอ่ะได้ปรับหลังจากที่เขาเนี่ยก็คือเหมือนกับ มีการตั้งเป้าหมาย แต่ก็สังเกตว่าคนที่ตั้งเป้าหมายเนี่ย บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งไว้แม้จะตั้งใจแค่ไหน เพราะว่าชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีระบบสร้างที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถดำเนินคือเป้าหมายบางทีเป้าหมายมันใหญ่มากเนาะสมมุติเรียนจบแพทย์อย่างเงี้ยหรือฉันจะต้องเป็นนักเพาะกายอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรืออะไรใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งเก็บเงินซื้อบ้านหลังแรกในชีวิตให้ได้นะคะแต่ว่าตัวเขาบอกว่าถ้าเกิดเอ่อตัวเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรที่มันเป็นสัมฤทธิผลและมันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราแบบ ดำเนินไปได้ทุกวันเนี่ยมันคือระบบหรือกิจกรรมที่เขาที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาในทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละบางทีเป็นร้อยเป็นพันวันกว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าแชร์ไลฟ์สไตล์ของเขาที่แยกออกมาระหว่าง goal กับ system หนูดีก็เลยคิดว่าก็จริงนะดิฉันก็แอบเห็นด้วยนะคุณปูเป้ เพราะว่า
ค่ะ
แต่หนูดีอ่ะไม่ได้เรียกมันว่าระบบหรือ system หนูดีเรียกมันว่า routine ก็คือดิฉันสังเกตว่าเวลาดิฉันอะไปเรียนต่อหรือไปเดินทางเนี่ยตอนที่ไปแรกๆอะ routine ในชีวิตคือมันสับสนมากเลยว่าจะ ทำอาหารกินเองไหมทำยังไง จะออกกำลังกายหรือเปล่าออกที่ไหนเอ๊ะจะตื่นกี่โมงดีเวลาไม่เหมือนที่บ้านประมาณเนี้ยค่ะช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ทำอะไรไม่ค่อยได้มันสับสนมากเลยจนกว่าดิฉันก็มาสังเกตเพราะว่าไปเรียนต่างประเทศหลายปีดิฉันก็สังเกตว่าถ้าอยากให้ทำงานสำเร็จหรือไปเรียนแล้วมันได้รายงานหรือการบ้านที่เสร็จเร็วๆเนี่ยดิฉันต้องรีบสร้างรูทีนให้เร็วที่สุด รูทีนว่ากินกี่โมงทำอาหารเองไปซื้อที่ไหนออกกำลังกายที่ไหนแล้วก็มีเวลาทำงานเมื่อไหร่เออแล้วก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยก็ใช้ชีวิตอยู่กับรูทีนที่ตัวเองสร้างนั่นแหละแล้วพบว่ามันช่วยถ้ารูทีนเป๊ะงานจะสำเร็จเยอะมากในหนึ่งวันแต่ถ้ารูทีนล่มเช่นตื่นมาแล้วไม่ออกกำลังหรือตื่นมาแล้วไม่นั่งสมาธิตามที่วางไว้เนี่ยวันนั้นมันก็มีผลกับงานมากวันนี้ก็เลยอยากชวนคุณผู้ฟัง มาคุยกันเรื่องนี้แหละ ว่าระบบในชีวิตหรือรูทีนชีวิตของคุณน่ะที่มันช่วยให้บรรลุเป้าหมายคืออะไร แล้วอยากถามคุณปูเป้บ้าง รูทีนคุณน่ะ
อืม
ตื่นเช้าใช่ไหมคุณปูเป้แล้วมีอะไรอีกส่วนใหญ่เราจะรู้ของคุณแค่ตื่นเช้าเท่านั้นเอง
ก็ตื่นเช้ามาทำงานทำงานเสร็จกินข้าวแล้วก็ไปทำงานอีกที่หนึ่งจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แล้วแต่แล้วล่ะเพราะในช่วงนี้คืองานอีเวนต์มันมันก็ไม่มีอะนะ
แง่แง
ถ้าสมัยก่อนดิฉันก็จะมีรับงานนอกแบบอีเวนต์บ้างลงเสียงสปอตโฆษณาดิฉันก็รับนะผู้ฟังจ้างได้งาน
่
private ส่วนตัวอะไรดิฉันก็ไปเป็นพิธีกรได้ อะไรอย่างนี้นะก็มันมันจะสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่คือเป้าหมายของดิฉันเนี่ยดิฉันมองเอาไว้เพราะว่า ดูทรงแล้วว่าคุณหนูดีอายุพวกเราก็ปูนนี้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายดิฉันจะมีเอ่อเนื้อคู่อะไรอยู่กันไปจนแก่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลเรื่องการเงินให้ดีๆดิฉันก็จะเนี่ยแหละมาวางแผนดูว่าอ่าช่วงนี้ ตลาดหลักทรัพย์มีแนวโน้มเป็นอย่างไรหรือว่ามีกองทุนอะไรตัวใหม่ๆถ้าว่างปุ๊บดิฉันก็จะเข้าธนาคารเพื่อไปซื้อสิ่งเหล่านั้น
อ่าแล้วในอย่างอย่างรูทีนในชีวิตของคุณเนี่ยเพราะรู้ว่าคุณปูเป้เป็นคนที่ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยอยู่แล้วด้วยคือเป็นคนที่ make sense เรื่องเงินมากคือคุณน่ะก็ไม่ได้งกนะเพราะคุณก็เที่ยวใช่ไหมแล้วคุณก็เป็นคนแฟร์แล้วคุณก็ได้เดินทาง
ค่ะ
ทีเนี้ยในแบบเหมือนระบบในชีวิตคุณที่คุณทำเป็นประจำทุกวันน่ะ
อืม
มันมันส่งผลต่อเป้าหมายระยะยาวของคุณยังไงบ้างในเรื่องการเงินนะ
การเงินน่ะเหรอดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นหนี้ใครและไม่ชอบให้ใครมาติดหนี้เรานะคะฉะนั้นการเงินของเราจะต้องเป๊ะเช่นถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายตายตัวน้ำไฟบัตรเครดิตอินเทอร์เน็ตดิฉันตั้งตัดบัญชีไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าบัญชีธนาคารไปเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วคือบางทีเคยเจอคนที่แบบบิลวางอยู่อะ คือเขาก็มองเห็นว่ามันก็แค่สแกนหรือว่าเข้าแอปเดี๋ยวนี้มันจ่ายง่ายมากค่าน้ำค่าไฟแต่เขาไม่ทำจนจนวินาทีสุดท้ายหรือว่าจนรอเน็ตตัดไปแล้วค่อยไปจ่ายอันนี้เราเราไม่ get ความคิดของเขาว่าทำไมเขาถึงต้องรออะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็มีศักยภาพที่จะจ่ายอันนี้มันก็บอกได้เวลาเราเจอคนแบบนี้เราจะรู้สึกว่าถ้าบางทีไปกินข้าวหรือไปแชร์อะไรด้วยกันคนแนวเนี้ยมักจะชอบโอนเงินส่วนแบ่งค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยช้าหลังคนอื่น
เออไอ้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 นิสัยเนี่ยมันจะโชว์ในในทุกๆด้านเนี่ยนะคุณปูเป้คุณผู้ฟังบอก ฟังแล้วนึกถึงสถานการณ์ตัวเองอันเนี้ยดิฉันอะเคยเป็นคนที่มีนิสัยอย่างนี้แต่ไม่ใช่เรื่องเงินแบบนี้นะแต่มันไปโชว์ในเรื่องการเติมน้ำมันรถคุณปูเป้แล้วหนูดีอะขับรถจำได้เลยว่า นาทีสุดท้ายถึงเติมคือน้ำมันอ่ะต้องลดลงมาจนแบบเกือบหมดถังแล้วเหลือขีดนึงหรือบางทีต่ำกว่าขีดนึงนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณอายุยี่สิบ
อืม
แล้วก็ขับรถจำได้ว่าเพื่อนเยอรมันเป็นผู้หญิงเป็นวิศวกรชาวเยอรมัน
ค่ะ
มาเยี่ยมที่เมืองไทยแล้วดิฉันขับรถให้เขานั่งเพราะว่าเขาขับไม่ได้อยู่แล้วเขามาเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเขาเห็นน้ำมันดิฉันเกือบหมด
ค่ะ
โอ้เขาร้องแบบเสียงดังมากแล้วหนูดีอยู่กับหนูหวานสองคนเพื่อนข้างหลังเพื่อนจะงงว่าโอ้โหแบบกรี๊ดดังมากแล้วก็บอกว่าทำไมถึงปล่อยให้น้ำมันเกือบหมดถังทำไมไม่เติมรู้ไหมมันอันตรายแค่ไหนเราสองคนก็แบบเอ้าก็มันยังไม่หมดปั๊มมันเหลืออีกนิดหนึ่งเขาก็แบบไม่ได้เลยนะคนเยอรมันเนี้ยนะครึ่งถังคือเติมให้เต็มตลอดเวลาต้องมีน้ำมันอยู่ครึ่งถังถ้ารถมาถึงครึ่งถังเข้าเติมรถถึงครึ่งถังเข้าเติมแล้วคุณเชื่อไหมคุณปูเป้ตั้งแต่วันนั้นนะดิฉันจะคอยเช็คตลอดครึ่งถังครึ่งถังเติมเราก็เลยคิดว่าคนที่เป็นนิสัยทำอะไรทุกอย่างนาทีสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
มันสร้างความเสี่ยงให้ชีวิตเนาะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยอย่างบินบางคนนะโดนตัดน้ำตัดไฟบางทีบางคนไม่ใช่ไม่มีตังค์นะ
อืม
กลับมาบ้านเคยเห็นคนโดนยกมิเตอร์ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะไม่ได้จ่ายค่าน้ำทั้งที่ตัวเองเงิน
อืม นั่นแหละ อันเนี้ยคือ คือเป็นสิ่งที่ดิฉันตั้งคำถามว่า หรือ หรือตอนเขาเคยมีปม อะไรหรือเปล่า หมายถึงว่าต้อง ต้องรอ last minute จริงๆอ่ะ แล้วค่อยจ่ายทั้งๆที่มันจ่ายได้เลย อันนี้มัน มันบ่งบอกได้ในหลายสถานการณ์ที่หลายๆคนน่าจะเห็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าส่วนกลาง หมู่บ้าน คอนโด หรืออะไรต่างๆ ก็จะมีคนแนวเนี้ยที่เขามีตังค์แต่เขาแบบรอจนต้องทวง ทวง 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 เอ่อ จะบอกว่าลืมครั้งหนึ่งก็คงจะได้ แต่ถ้า สองสาม ครั้งเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ปูเป้จะไม่ทำเลย
จริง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 แล้วบางทีเนี่ยมันมันน่ามันมันน่าอายมากเนาะแล้วมันน่าเกรงใจคนอื่นแล้วก็เออทำไมอ่ะทำไมแบบทำไมไม่ไม่ให้มันจบจบไปเลยนี่เข้าใจเข้าใจคำถามคุณปูเป้เลยเพราะฉะนั้นไหมทุกคนคือระบบในชีวิตอะอะไรที่เราไม่ต้องมาคิดซ้ำซากอะค่ะให้มันตัดอัตโนมัติไปเลยเนื่องจากปัจจุบันมันสะดวกมาก
อืม
สะดวกมากนะคุณปูเป้ประเด็นที่คุณปูเป้พูดว่าเวลาไปกินข้าวรวมกับเพื่อนแล้วจะมีคนที่จ่ายเลทอะ
ค่ะ
มีคนเอาไปตั้งเป็นกระทู้เลยนะ
อืม
ก็ถามแล้วดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าปัจจุบันมันมีแอปที่ไปไล่ตามให้
อา
เขาตั้งชื่อเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ขุนทอง ขุนทอง แต่ก็มีคนเอาขุนทองไปประณามหยามเหยียดแบบจะจิกฉันเกินไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่คือในทางกลับกันเราก็รู้สึกว่า อ้าว ถ้าคุณโดนขุนทองจิกบ่อยๆ แล้วทำไมคุณไม่โอนล่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหมถ้าสุดต้องรำคาญขุนทองแปลว่าแปลว่าขุนทองเนี่ยมันมันก็พยายามทำหน้าที่ของมันนะโถสงสารมัน
เนาะ คือบางทีปูเป้คิดว่าอย่างเนี้ย คือเราก็จริงใจกันไป ถ้าไปกับเพื่อน ถ้าสมมุติว่าเลือกร้านที่เรารู้สึกช่วงเนี้ย เรามีปัญหา อ่า หมุนเงินไม่ทันช่วงโควิดอย่างเงี้ย เราก็จริงใจบอกกับเพื่อนไป ไม่ต้องกลัวเสียหน้าเสียฟอร์ม ปูเป้คิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่เขารักคุณเขาก็ต้องเข้าใจ พร้อมที่จะโอเค เดี๋ยวเราไปร้านอื่นที่เธอสามารถที่จะ อ่า แบ่งจ่ายหรืออะไรอย่างนี้กันได้
เห็นด้วยเห็นด้วยเลือกเลือกจริงๆไปเจอเพื่อนมันอยู่ที่ไปคุยไปเมาท์มอย
อืม
อะไรจะเป็นร้านข้างทางร้านติดแอร์ไม่ติดแอร์มันได้หมดเพราะว่าเพื่อนยิ่งถ้าเพื่อนที่คบกันมานานๆเนี่ย
ค่ะ
เมาท์กันสนุกบางทีแทบไม่อยากกินอาหารเลย
อืม
เลือกที่สบายกระเป๋าเราดีที่สุดแล้วก็จ่ายตรงนั้นให้จบๆไปเลยกดเงินสดไปด้วยนะ
นะคะ อ่า เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ มาค่ะ คุณหนูดีสร้างระบบชีวิตให้พิชิตเป้าหมายของเรากันนะคะ เป้าหมายแต่ละคนตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะอยากมีเงินเก็บเอาไว้ในช่วงที่เศรษฐกิจผันผวน บางคนก็เป้าหมายตอนนี้คือหนู อ่า อยากจะไปเรียนต่อแต่เรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆ ช่วงนี้เห็นใจเนาะ น้องที่จบใหม่หรือว่าคนที่วางแผนจะไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยคุณหนูดี เพราะมันเกิดภาวะที่ครั้งนี้ชาติหนึ่งน่าจะไม่เคยมีใครเคยเจอนะคะ แล้วมันก็มาเจอตกในรุ่นเรานั่นก็คือภาวะโควิด สิบเก้า
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราจะต้องมาสร้างระบบระเบียบของชีวิตตัวเอง เพื่อให้เป้าหมายเราอาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
ค่ะ
มันอาจจะมีหลายเส้นทางเนาะที่ไปสู่เป้าหมายนั้น เพราะหนูที่ก็เห็นฝรั่งหลายๆคนนะ ทุกๆท่าน
ค่ะ
ที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วเขาอะอยากพูดภาษาไทยให้ได้
อืม
พวกเราเนี่ยแหละไม่ต้องใช้ชีวิตเป็น expat ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารตลอดหนูได้เห็นความแบบพยายามของหลายคนแล้วทึ่งมากคุณปูเป้ คือเขาอะสร้างวินัยประจำวันของเขาเอง ที่เขาจะท่องหนังสือ แล้วก็เพื่อนฝรั่งหนูดีบางคนนะ คือบางคนจ้างคนไทยไปสอนตัวต่อตัว บางคนเลือกที่จะทำตัวเป็นนักเรียนประถมหนึ่งในประเทศไทย
อืม
ด้วยตัวเอง
ค่ะ
คือเขาอะก็ไปซื้อหนังสือคัดกอไก่ขอไข่อะไร แล้วก็มานั่งคัดเองที่บ้าน เปิด YouTube ดู และดิฉันเคยมีครูฝรั่งนานแล้ว ครูฝรั่งผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นทั้งโรงเรียนไทย มีเปิดเป็นโรงเรียนไทยแล้วมีประถมด้วย มีครูฝรั่งคนเดียว อืม เรื่องนี้เป็นสิบปีละ จำได้ว่าพอเขาหมดคาบสอนของเขาอะทุกท่าน เขาสร้างเป็นวินัยประจำวันของเขา ที่เขาขอไปนั่งออดิตในชั้นเรียนเด็กปหนึ่ง ก็จะมีครูฝรั่งตัวโค้งๆเนี่ย ไปนั่งอยู่หลังห้องเรียนสุด แล้วก็เรียนกับเด็กปหนึ่งอะแล้วรู้สึกสักเทอมนึงนางก็อ่านเขียนภาษาไทยของนางได้ เอ็นดูมาก ก็คือเหมือนย้อนกลับไปใช้ชีวิตวัยหกเจ็ดขวบใหม่ร่วมกับเด็กไทย เนี่ยมันมันอยู่ที่ความตั้งใจแล้วมันอยู่ที่มันอยู่ที่วินัยที่คุณจะสร้าง แล้วก็อยู่ที่ความทุ่มของคุณเอง เพราะว่าเวลามันเป็นของคุณ
อืม
ช่วงเนี้ยไปไหนไม่ได้ จริงๆช่วงที่เดินทางไม่ได้เนี่ย มันทำให้หนูดีได้ได้สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นเยอะนะคะ เช่นหนังสือที่ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้อ่านดิฉันก็ตะกุยมาเรียงเลย แล้วก็ไล่อ่าน แต่ว่าหนังสือมันไม่ มันไม่สามารถอ่านตัวเองได้ เราต้องเป็นคนจัดเวลานั่งลงแล้วเปิดมันอ่านขึ้นมา
อืม
มันเยอะมากนะ
ค่ะ
ถามคุณปูเป้หน่อย เดินทางไม่ค่อยได้ช่วงนี้ไปต่างประเทศไม่ได้ละ
ค่ะ อืม
มีอะไรไหมที่คุณเอามา เอา เอาเวลาก้อนนั้นน่ะ มาทำอะไรใหม่บ้าง
อ๋อ อย่างเดือนสิงหาคมดิฉันก็เลือกไปเที่ยวไทยแทนที่จะไปต่างประเทศ แล้วก็เลือกที่จะโอเคเราก็ดำน้ำในส่วนที่เรายังไม่เคยไปแม้การดำที่ผ่านมาจะแห้วแป๋วไม่ได้เจอฉลามวาฬนะคะมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมไปเพราะเรื่องอย่างนี้มันเป็นสัตว์ตามธรรมชาติมันไม่เราไม่ได้ไปสวนสัตว์เราก็ต้องทำใจยอมรับในสิ่งนี้ ก็ถือว่าอ่ะเราก็เบนเข็มจัดสรรได้ทีนี้อย่างคุณหนูดีมีคำแนะนำสำหรับน้องๆอย่างไรบ้างกับการที่เขาวางแผนอยากจะไปเรียนต่อหรืออะไรต่างๆซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยบางที่เขาก็ชะงักงันโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกามีตั้งแง่กับนักเรียนต่างชาติทีนี้เหมือนกับว่าช่องทางที่เราวางเอาไว้บางคนวางแผนกันหลายปีกับครอบครัวเนาะเก็บหอมรอมริบแล้วก็ มีการตั้งเป้าเอาไว้เพราะอย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องเราต้องมีทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณหนูดีจะทำยังไงดี
สำหรับหนูดี อันนี้ อันนี้มุมมองหนูดีนิดนึงนะ เอ่อ ไหนๆพูดถึงอเมริกาแล้วเนี่ย เอ่อ เป็นประเทศที่หนูดีได้รับอะไรดีๆเยอะมากเลยตอนที่ไปเรียน แต่ว่า หนูดีไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าในปัจจุบันอเมริกาที่เป็นอยู่วันนี้ในปัจจุบันนี้
อืม
เหมือนกับอเมริกาตอนที่หนูดีได้สัมผัสหรือเปล่า เพราะดูจากข่าวคือดิฉันก็หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ไม่ได้กลับไปอีกเลยหนสุดท้ายคือปี สองพันสิบแปด
ค่ะ
แต่รู้สึกว่ามีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปไปทีนี้ไม่แน่ใจว่าในระบบโอเคถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่เขาตั้งหลักได้แล้วแล้วเขาเก่าแก่เขาคงไม่เปลี่ยนเอ่อโครงสร้างความเป็นตัวตนของเขา
อืม
ประเทศอย่างดิฉันเองก็ตกใจนะคุณผู้ฟังในประเด็นที่แบบว่าปฏิเสธไม่ใส่หน้ากาก
อืม
เป็นสิทธิส่วนบุคคลบางทีหนูดีก็รู้สึกหนูดีเข้าใจนะคนอเมริกันเราก็เป็นคนอเมริกันครึ่งนึงเราเข้าใจเลยว่านี่คือสิทธิ์ของฉันมันติดอยู่ตลอดอ่ะมันจะมีความ entitled ว่านี่สิทธิ์ของฉันนี่คือตัวตนของฉันใครจะมาละเมิดไม่ได้ฉันก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือบางทีอยู่ด้วยเอาจริงทีดิฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
กับตรงนั้นถึงแม้เขาจะปกป้องตัวเองได้เก่งมากนะคะทีนี้เนี่ยเอ่อใครที่เคยฝังใจ ว่าต้องไปอเมริกาให้ได้ในวันหนึ่งไปเรียนที่นั่นเนี่ย ลองดูลองลองลองดูอีกทีนึงว่าเขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นวันนี้มันคือสิ่งที่คุณคิดอยู่หรือเปล่าเพราะนี่มั่นใจท่านดิไปเรียนมหาวิทยาลัยในอเมริกาในนาทีนี้อาจไม่ได้รับประสบการณ์เหมือนในอดีตเพราะประเทศก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
เวลาผู้นำประเทศคนเปลี่ยนเนาะมันก็บรรยากาศของประเทศมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะเออแล้วก็แล้วก็อาจจะต้องทำใจนะคะว่าเราอาจจะไม่สามารถเดินทางหรือใช้ชีวิตอย่างที่เราเคยฝันไว้ก่อนโควิดเนี่ยอาจจะต้องดำเนินไปอย่างนี้สัก สามถึงสี่ ปีบางคนคำนวณสี่ปีเลยทีเดียวเอาจริงๆตอนนี้หนูดีก็ ก็ทำใจนะว่าสี่ปีนะสี่ปีที่จะได้เดินทางออกไปต่างประเทศสี่ปีที่จะสามารถใช้ชีวิตคล้ายเดิมแต่คงไม่เหมือนเดิมประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะไม่ใช่แค่คนที่คิดจะไปเรียนต่อนะคะหลานหนูดีแท้ๆเลยเนี่ยเป็นเด็กปีหนึ่งในในในประเทศไทยปีนี้เลยเนาะนี่เทอมแรกในชีวิตเขาที่เป็น freshman เขาก็ไม่ได้ไปเรียนนะคะเขาต้องเรียนอยู่ที่บ้านน้องน้องเข้ามหาวิทยาลัยที่โหหนูดีก็ถ้าเป็นเราเราคงอยากไปมหาวิทยาลัยทุกวันเลยมหาวิทยาลัยใหญ่นะสนุกน้องก็ไม่ได้ไปเนาะอยากเจอเพื่อนต้องนัดแยกกลุ่มกันก็กระทบทุกคนทุกคนจริงๆอืมก็ก็เป็นกำลังใจให้ให้นักเรียนบัณฑิตจบใหม่ด้วยกับเด็กที่เพิ่งได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เด็กๆทุกคนที่ ที่ไม่ได้ไปเรียนต่อทั้งๆที่จ่ายเงินไปแล้วกันเงินไว้แล้วสอบเข้าได้แล้วเนาะ ต้องเลือกความปลอดภัยมากที่สุดเราก็อาจจะดูว่าเราจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษทักษะการคิด
ค่ะ
ทักษะอะไรต่างๆเนี่ยที่เมืองไทยยังไงโดยไม่ไปแล้วก็ดีคิดว่าทักษะที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่หนูดีได้ไม่นับไม่นับรวมเรื่องการเรียนนะคะที่ได้จากการไปต่างประเทศคือสิ่งที่ดีเรียกมันว่าแบบ survival skills ก็คือทักษะการเอาชีวิตรอดคือดูแลรถตัวเองเปลี่ยนทำน้ำมันเครื่องดูแลบ้านจ่ายเช็คการเงินจ่ายค่าเรียนเองทำอาหารเองป้องกันตัวเองไม่ให้ใครมาละเมิดสิทธิเรา ใช้ชีวิตโดยไม่มีผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุสิบแปดอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องคิดว่า อยากไปอยากไปได้รับสิ่งนี้อาจจะลองเปลี่ยนดูไหมว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละแต่ใช้ชีวิตแบบที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเข้ามาดูแลทุกเรื่องหนูรับอาสาทำเองทุกอย่างแล้วดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ลองดูซิว่าทำได้ไหมถ้าทำได้จริงๆก็สามารถได้ทักษะเหล่านั้นโดยไม่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปก็ได้เนาะ
ค่ะ
เลิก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 พึ่งพาคนอื่นแล้วหันมาพึ่งพาตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ดูเพราะอันนั้นคือสิ่งที่หนูดีเผชิญจริงๆคุณปูเป้คุณก็ทำได้นี่คุณไม่เห็นต้องไปเมืองนอกเลยคุณก็ดูแลตัวเองดีจะตายคุณทำได้ยังไงอะ
ทำได้ยังไงหมายถึงดูแลในเรื่องไหนคะ
ทุกด้านคือเหมือนคุณเป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่ก็อยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพแล้วคุณก็พึ่งพาตัวเองได้ไม่เห็นคุณต้องแบบไปพึ่งพาใครเลยอะแล้วคุณก็ไม่ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยถูกไหม
คุณพูดเหมือนดิฉันเป็นแครีแบรดชอว์จาก Sex and the City อ้าวชีวิตคนเราคุณผู้ฟัง มันไม่มีอะไรจะเลิศไปกว่าการได้ดูแลตัวเองด้วยเงินของเราเอง
จริง จริง
เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะคุณคุณผู้หญิงทั้งหลายบางทีสมัยก่อนเนี่ยเราก็เคยได้ยินว่าฉันอยากได้แฟนรวยหรืออะไรเงี้ยปุ๊เป้ก็นั่งคิดว่ามันก็คงจะดีนะหรือว่าบางบางทีเราเห็นอ่าคนที่เรารู้จักเนี่ยไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนเพราะว่าแฟนเขามีฐานะเขาเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเขาแต่ในทางกลับกันปูเป้ก็คิดว่าแล้วทำไมเราต้องมานั่งรอให้คนอื่น เอ่อมาช่วยดึงเราไปสู่จุดจุดนั้น เราก็ขยันทำมาหากินเราก็เก็บหอมรอมริบรู้จักในการลงทุนที่ถูกต้อง อย่างวันนี้หวยออกหลายคนก็ชั่งใจนะคะแล้วก็คุณก็คุณก็ต้องมาลองคิดว่าการซื้อลอตเตอรี่กับการอ่าเอาเงินไปซื้อกองทุนแบบไหนที่มันจะได้ผลที่หวานหอมกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมานั่งคิดดูแล้วแล้วพอถึงเวลาเราไม่ต้องรอให้ให้ใครพาเราไป fine dining เราก็ไปได้เราอยากเที่ยวเราก็ทำอยากทำอะไรก็ทำด้วยเงินของเราเอง
อันนี้จริงมากๆนะคุณปูเป้ที่ฉันสนับสนุนวิธีคิดนี้มากเพราะอยากจะบอกว่าอย่างหนูดีมีเพื่อนบางคนที่เป็นผู้ชายที่รวยมากๆแล้วก็สังเกตเขาเคยพูดคุยหรืออะไรเขาก็มองนะผู้ชายรวยไม่ใช่ว่าเขาจะแบบชอบให้ผู้หญิงมาจับเห็นเขาเป็นแค่กระเป๋าเงินนะถ้ามีผู้หญิงมาอยากเดทกับเขาเห็นเขาเป็นคนเปย์อย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะจัดแยกเขาจะจัดแยกเป็นสองฝั่งเลยนะคือผู้หญิงที่จริงใจแล้วเขามาชอบตัวเขาไม่ได้เห็นเขาต้องเป็นเสี่ยที่ไปเปย์กับผู้หญิงที่เห็นเขาว่าต้องเปย์อะแล้วเขาคือในหัวเขาแยกออกเป็นสองสองกลุ่มโดยไม่ปะปนกันเลยแล้วเวลาเขาคิดจะจริงจังเขาต้องคิดจะจริงจังกับผู้หญิงที่หารายได้ได้สำหรับตัวตัวเองแล้วก็ไม่ได้มาหวังเกาะเขาซึ่งในมุมของหนูดีที่มีโอกาสได้ได้พูดคุยเนี่ยเราเข้าใจเขาเลยนะว่าเขารู้สึกว่าอยากได้ความอยากให้คนมารักที่ตัวเขาว่าทำไมต้องเห็นเขาเป็นแค่เงินมองเขามาที่ตัวเขาสิคือผู้ชายมีฐานะเขาก็มีหัวใจนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้เป็นกระเป๋าเงินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผู้หญิงที่คิดอย่างคุณปูเป้เนี่ยถ้าดีเป็นผู้ชายมีฐานะหนูดีก็อยากจะเลือกผู้หญิงที่คิดว่าเออแฟร์ๆแต่คนที่เขาไม่ว่ารวยจนน่ะถ้าเขารักใครเขาอยากจ่ายอยู่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับว่ารวยจนเลยก็จ่ายเท่าที่จ่ายไหวเนาะ
อืม
สนับสนุนวิธีการคิดที่ไม่ได้มองว่าต้องมีแฟนรวยเพื่อเขาจะได้มายกระดับชีวิตเราคิดว่าทุกคนมีความสามารถเท่ากันเราสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงที่สุดเผื่อวันหนึ่งแฟนรวยทิ้งเราเรายังได้มีเงินของตัวเองที่จะไม่ต้องลดระดับความเป็นอยู่ของตัวเองลงไปถ้าวันหนึ่งเลิกรากัน
นั่นนะสิคะทีนี้ให้คุณผู้ฟังมาแชร์กันบ้างว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณผู้ฟังนะคะ แล้วคุณมีการสร้างระบบการใช้ชีวิตณตอนนี้ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างไรโทรมาเลยค่ะ วันนี้ถ้าได้เป็นสายหน้าไมค์จะได้รับไปด้วยนะคะ gift set จาก ยู เอฟ ซี Velvet ค่ะ เบอร์นี้ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม
We love to share.
มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ชื่อหนึ่งค่ะ
คุณหนึ่งคะไหนลองเล่าหน่อยว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณหนึ่งคืออะไร
ค่ะ จริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นคนคือโชคดีที่เป็นคนที่รู้จักตัวเองอะนะคะ คือหนึ่งเชื่อว่าการที่คนเราจะมีเป้าหมายได้อะคือมันต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน อย่างอย่างหนึ่งอะเป็นคนที่เหมือนพอเรารู้จักตัวเองมาตั้งแต่ ม.ปลายแล้วว่าเราอยากเรียนด้านไหนชอบชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมุ่งหมายมามาที่จุดนั้นตลอดอย่างปัจจุบันทำงานเป็นเป็นฝ่ายบุคคลนะคะเป็น เอช อาร์ เพราะเรารู้ว่าเราชอบทำงานกับคนเรียนจบด้านจิตวิทยามาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้ตั้งแต่ม.ปลายแล้วว่าว่าเราชอบทำงานกับคนชอบเรียนรู้กับคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งใจเลยว่าเราจะเข้าคณะนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จบมาเราจะทำด้านนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอย่างเอ่อถ้าณวันนี้ถ้าพูดถึงเป้าหมายในอาชีพการงานก็คืออยากเติบโตในสายงานด้าน เอช อาร์ เนี่ยแหละค่ะก็คือด้าน เอช อาร์ ดี นี่แหละแต่ว่าเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำคืออยากมีมูลนิธิเป็นของตัวเองที่แบบว่าช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นความตั้งใจตั้งแต่เด็กๆ
โอ้โห
อะฮะ อืม แล้วยังไงต่อคะ ในการใช้ชีวิตของเราก็คือไปตามเป้าหมายนั้นเลย
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนทุกวันนี้เราก็ enjoy กับการใช้ชีวิตเพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่ที่เราชอบที่เรารักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างอย่างถ้าเป้าหมายที่หนูบอกว่าเหมือนเป็นความฝันอีกอย่างนึงที่อยากจะมีคือเราอยากมีมูลนิธิหรือองค์กรอะไรที่ที่ได้ช่วยเหลือสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังก็ยังต้องบอกว่ายังไกลตัวอยู่ ก็แล้วก็เอ่อทำทำงานทุกวันนี้ให้ให้ดีที่สุดก่อนก็คืองานด้านสาย เอช อาร์ ที่ก็เป็นงานที่เราเรารักเหมือนกันนะคะ
อืมต้องบอกว่าเป็นเป็นจริงๆเป็นเป้าหมายที่ที่หนูดีชื่นชมมากๆเลยนะเพราะว่า เพราะว่าอย่างตัวดีเองกับน้องสาวอะค่ะก็คือมีความฝันเนี้ยแหละแล้วเราก็จดจัดตั้งเป็นมูลนิธิคือมูลนิธินี่ก็ประมาณสิบปีแล้วค่ะชื่อมูลนิธิมหาสมุทรแห่งปัญญาแล้วก็มันมันดีมากๆนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งที่ที่สมมติเราจะทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยการที่ทำตั้งมูลนิธิขึ้นมาโอเคมันใช้เวลานานหน่อยแล้วก็ก็จะตรวจสอบเยอะนะตรวจสอบเยอะกว่าตั้งบริษัทเยอะมากเพราะว่าเหมือนกับทางก็ ทางรัฐบาลหรือทางสรรพากรอาจจะกลัวว่าบางคนบางคนเนาะอาจจะใช้มูลนิธิเป็นที่ฟอกเงินหรืออะไรเนี่ยจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมซึ่งอย่างพวกเราอ่ะยินดีมากที่ตรวจสอบมาเลยเพราะเราเราเจตนาเราบริสุทธิ์อยู่แล้วทีนี้ข้อดีของการที่ในอนาคตถ้าทำหรือที่สนับสนุนมากๆเลยนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าในฐานะบุคคลธรรมดาคนนึงเป็นคนทำงานทั่วไปเนี่ยมันสามารถทำได้ ข้อดีคือสมมุติในอนาคตเนี่ยเราจะทำโปรเจกต์อะไรใดๆก็ตามเนี่ยค่ะแล้วเราจดสมมุติเราเอาไปจดทะเบียนถูกต้องกับกรมสรรพากรเนี่ยค่ะคนเพื่อนเราเอ่อคนที่เขารักเราหรือใครก็ตามที่มีจิตกุศลนะคะเขาบริจาคเข้ามาเนี่ยถ้ามันเข้าข่ายการหักภาษีได้อย่างถูกต้องเนี่ยโอ้มันสามารถที่เขานำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะได้รับเหมือนกับว่าได้รับผลดีตอบแทนไปเลยจากการกระทำบุญกุศลในครั้งนั้นของเขาก็ลองลองเริ่มดูเลยนะคะมันก็จะใช้เวลาสมมติว่าถ้าสนใจเนี่ยเริ่มดูล่วงหน้าไปเลยเราอาจจะไม่ต้องจดปีนี้อาจจะสักห้าปีสิบปีข้างหน้า แต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆมันเป็นมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบมีคุณค่าต่อชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดจะทำแล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งทำได้ค่ะทำได้แน่นอนเป็นมูลนิธิเราก็ดูเลยว่าวัตถุประสงค์จะช่วยเด็กหรือช่วยสัตว์หรือช่วยสังคมหรือช่วยมนุษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ช่วยผู้หญิงก็ตั้งแบบโอ้ ดิฉันดีใจมากนะแล้วแล้วในปัจจุบันนี้มีการได้ทำอะไรในมีมีมีกลุ่มที่เราอยากช่วยเหลือเป็นพิเศษในใจไหมคะ ในวันนี้เลย
จริงๆอยากช่วยเหลือคนคนแก่อะค่ะคนแก่คน homeless หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเหมือนเหมือนเป็นเรื่องที่ฝังใจตั้งแต่เด็กคือไม่ได้มีปัญหากับทางที่บ้านหรืออะไรนะคะแต่ว่าคือเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเราเราอยู่เราเรียนมปลายเนาะเราก็จะได้ไปทำเราทำกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนเลยซึ่งตอนนั้นก็โชคดีที่เหมือนว่าเป็นเอ่อหัวหน้าหัวหน้าห้องของเราอะค่ะของห้องที่เราอยู่อะเขาก็เป็นคนเหมือนใจบุญสุนทานเวลามีกิจกรรมอะไรก็จะแบบว่าเน้นไปที่เรื่องของการช่วยเหลือคนเราก็เลยมีโอกาสได้ไปมูลนิธิเยอะมากเลยตอนนั้นแล้วก็เอ่อทั้งเด็กอ่อนบ้างหรือคนที่ไร้บ้านบ้างหรือคนแก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดที่เราไปสะกิดใจคือเอ่อครั้งหนึ่งเราไปบ้านคนแก่อะค่ะคนคนชราที่เขาแบบว่า
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม่มีที่อยู่หรืออะไรอะนะคะก็คือเหมือนเป็นคนสูงอายุมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบว่าหดหู่ใจอะ
ค่ะ
ว่าว่าคือเหมือนเขาเป็นบั้นปลายชีวิตอะเนาะเราเขาควรจะได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เขารักแต่ว่าทำไมต้องต้องมีบั้นปลายชีวิตที่ต้องมาอยู่แบบว่า
เหรอคะ
อืม
ไม่มีไม่มีครอบครัวหรือว่าไม่มีคนที่ที่เป็นญาติสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ก็เลยตั้งใจว่าถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ทำก็อยากจะทำ กับกับคนชราผู้สูงอายุ
อืม ชื่นใจเนาะ คือคุณหนูดียุคนี้เราเป็นสังคมคนโสดเยอะมากนะคะ และคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยก็คงจะมีผู้สูงอายุที่เลือกที่จะ อ่า อาจจะอยู่ เดี๋ยวนี้มันมีศูนย์เนาะที่แบบ
อืม
ดูแลดีๆ home care อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่งแต่บางท่านก็ไม่สามารถที่จะมี มีเงินในการจ่ายตอนนั้นในบั้นปลายได้ ก็จะอาจจะมีปัญหาก็ดีมากเลยที่คุณผู้ฟังนึกถึงในจุดนี้นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ คุณหนูดีคะอยากจะปิดท้ายอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ขอชื่นชมค่ะในในในความตั้งใจอันดีนี้แล้วก็เราก็เราก็ เซอร์ไพรส์แล้วก็ happy มากนะที่บอกว่าเลือกกลุ่มคนสูงอายุเพราะว่าสังคมไทยเนาะมันก้าวก้าวเข้าไปสู่เป็นสังคมผู้สูงอายุอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ที่มันเป็นช่วงทิ้งท้ายที่ให้เขามีความทรงจำดีๆกับโลกใบนี้เนาะแล้วก็สถิตินิดนึงบางคนอาจจะนึกว่าเอ่อคนที่กลุ่มคนที่ฆ่าตัวตายสูงที่สุดในประเทศเนี่ยเป็นวัยรุ่นแต่จริงๆบางปีเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่เขาซึมเศร้าหรือเขารู้สึกโดดเดี่ยวหรืออะไรใดๆก็ตามเหตุการณ์หรือว่าเรื่องโรคภัยหรืออะไรก็ทางการทำบุญกับคนคนสูงอายุอ่ะหนูดีคิดว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนับสนุนมากขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมากที่โทรมาแชร์วันนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆให้หลายๆคนอาจจะออกไปเนาะ
อืม
volunteer ก็จะ volunteer ให้กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
มองข้ามไป
ค่ะ แล้วก็วันนี้ได้รับของรางวัลจาก ยู เอฟ ซี Velvet ด้วยนะคะ เดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และสำหรับช่วงนี้ขอบคุณนะคะ ยู เอฟ ซี Velvet นมข้าวโอ๊ตขนาดใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร พกพาสะดวก อุดมด้วยคุณประโยชน์มีเบต้ากลูเคนที่เป็นใยอาหาร ทำให้อิ่มท้องและช่วยเรื่องระบบขับถ่าย พร้อมส่งความอร่อยถึงบ้านแล้ววันนี้ สั่งเลยค่ะที่ Lazada Shopee Facebook ยู เอฟ ซี Cafe หรือ ไลน์ at ยู เอฟ ซี Online
We love to share.